ในโลกที่โหดร้ายโลกนี้ ได้มีซอมบี้และสัตว์กลายพันธุ์ต่างๆ ลุกรานอาณาเขต พวกเราเลยจะต้องเอาชีวิตรอด ทุกคนต่างต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาหาร และความอยู่รอด กัน เราไม่สามารถไว้ใจทหารหรือใครได้อีกต่อไปยองสวัสดีครับ โอ้ย กูอัดเกมปุ๊บมีเสียงแจ้งเตือนเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Minecraft เอาชีวิตรอด Mob ซอมบี้ อี พี ที่เจ็ดแล้วครับผม ซึ่งวันนี้ผมว่าผมจะไม่อัดแล้วนะวันเนี้ย ดูถ้าได้ฝนตกเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงฝนเข้าก็ขอโทษนะครับ ก็วันนี้ผมว่าจริงๆนะ ตอนแรกผมว่าผมจะไม่อัดแล้ว เพราะอะไร คือผมเข้าเกม Minecraft อะสองรอบอะมันค้างเว้ย เออ Minecraft มันค้างไปสองรอบอะเออ แบบผมก็แบบเปิดปิดมันหลายรอบเลยนะ ก็อยู่ๆคอมก็ค้างอะแล้วว่า เอ๊ะคิดในใจแล้ว เอ้ย วันนี้จะอัดดีไหมวะ จะอัดดีไหมวะ โอเค ก็เลย พอเข้ารอบที่สามปุ๊บ ก็มันก็อัดได้เฉยเลย เฮ้ย มันเข้าได้เฉยเลย ก็เลยตัดสินใจอัดนะครับผม ก็จำไว้ครับ ผมยังเรียนอยู่ ยังมีเรียนอยู่นะฮะผม เรียนออนไลน์นั่นเอง ก็อันนี้เป็นคลิปดองนะ ถ่ายตอนคืน ก็มันจะรีรันยาวหน่อย ก็แบบเลี้ยวเลี้ยวยาวหน่อยอ่ะ ไม่ค่อยได้ตัดอ่ะ ใช่ ก็จะแบบ จะลงคลิปวันเว้นวัน น่าจะวันเว้นวันนะครับผม วันนี้วันอะไรเอ่ย ขอแป๊บนึง วันนี้วันอะไร เดี๋ยว วันนี้วันอังคารนะ น่าจะลงวันพุธนะ ลงจันทร์พุธศุกร์และเสาร์อาทิตย์นะฮะผมก็มาบอกนะครับ จันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม เพราะช่วงนี้มีเรียนแล้วก็เปิดเทอมกันด้วยนี่ครับผม เปิดเทอมกันแล้วนะ แต่ว่าผมยังเรียนออนไลน์อยู่เลย ก็ไป วันนี้ทำอะไรดี ผมว่าผมจะไปตามล่า creeper ครับผม ใช้ปืนเนี่ย ยังไม่นอนดีกว่า เออ ตามล่า creeper นะครับผม เพื่ออะไร เพื่อมาทำอุ้ยดีจิ๊บหายเลย ดีดโคตรพ่อโคตรแม่ดีด โอ้ยทำด้ามจับทำอะไรก่อนเลยกูอะ พอมีเหล็กมีอะไรนะครับก็เลยทำได้นะ นั่นทำไงก่อนก่อนเออ อืมพานท้าย พานท้ายนี้น่าจะดีนะฮะ อ้าวอยู่ไหนอยู่นี้ครับใช้ขนแกะสีเทา มีสีเทาไหม อย่าบอกนะว่าไม่มีอีกอะ โอ้แย่ครับไม่มีอีกแล้ว ไออีกแล้วกูไอทุกคลิป <coughs> สเลดติดคอด้วยโอ้โหอะไรจะสวยขนาดนั้นเดี๋ยว ทำขาตั้งจับก่อนใช้อะไรจะใช้ขนแกะสีเทาอีกแล้ว สีเทา ใช้ดำขาวผสมกันผมว่าผมนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม ตื่นมาก็ไปหาวัตถุดิบต่อเลยดีกว่าครับผม ก็ ถ้าดูตัดแล้วมันไม่ smooth นะครับผมช่วงแรกๆที่ผมจะพูดว่าอันยองอะ ถ้าตัดดูแล้วมันไม่ smooth นะครับเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นเพราะ คือผมพูดอันยองไปแล้วในคลิปเออคืออัดแล้วเออแต่ว่าเป็นไหลไม่รู้ครับผมโปรแกรมอัดมันตัดช่วงแรกผมไปอะตอนที่ผมพูดว่าอันยองอะแล้วมันไปพูดตอนนั้นเลยอะตอนอะไรวะตอนที่แบบอ่า กูกูลืมคำพูดก่อนเลยเนี่ย คำ <laughs> ไอ้เชี่ยลืมจริงจัง พูดว่าอะไรวะ ก็พูดว่า พบกับ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เลยนะครับผมเอาชีวิตรอดมาครับ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยก็มันคือพูดแบบขึ้นแบบนี้เลยนะกูพูดอะไรของกูวะเนี่ย สับสนกับตัวเองนะ ข้าไปครับผมวันนี้เราจะออกตามล่าสีกัน ไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะ แล้วกูเอาอะไรไปเยอะแยะวะเนี่ย อ่าเจอแล้วนี่คือสีอะหยัง สีเทาโอ้โหสีเทาอ่อน สีเทาอ่อนตอนแรกกูกูมาหากูก็ต้องการนั้นสีเทาอ่อนอ่ะพอกูไม่ต้องการมันก็เจอจังเลย อืมเริ่มจากตรงไหนดีอะอยากต้องล่าหมึกใช่ไหมที่เอาสีดำอ่ะโอเค หมึกจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็ หมึก ลงมอดสัตว์ไปครับผมที่จริงสัตว์มันเยอะกว่านี้เยอะมากด้วยเออ แล้วทำไมกูไม่เอาเรือมาวะเอองงตัวเองยังเลย ตอนแรกมอดสัตว์ก็เยอะมากเลยนะครับเยอะกว่านี้อีกอะ แต่ว่าทำไมมันไม่สปอนก็ไม่รู้สปอนมาทีละนิดอะ แร่อะไรวะเนี่ย แค่มันครับขุดไปก่อน โอเคเราก็จะสำรวจกันต่อเลยนะครับอันนี้ก็สำรวจไปแล้วนะจากคลิป ที่เท่าไหร่แล้ววะช่วงนี้เรียนเหมือนเรียนหนักอะ แต่ก็ไม่ได้เรียนหนักอะแต่สมองมันเบลอ มันเบลอ เอ้ยอันนี้ยังไม่สำรวจนี่วะ โอเคครับสำรวจไปในตัวเลยแล้วกันนะเฮ้ย First Aid เฮ้ย อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ T T I T A เฮ้ยแร่นี้ เอ้า แร่ที่เราเจอพอดีเลย อ๋อ เก็บไปก่อนโอ้ยก็อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย ของหล่นทีนี่มันเทิงเลยนะเว้ย อืมอยากผมว่าผมอยากทำฟาร์ม creeper ว่ะแต่ว่า ผมจะไปหาแมวนอกรอบแล้วกันนะ อืมหาแมวแบบนอกรอบอะเพราะแมวหายากมันต้องเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก่อนที่จะเจอแมวอีกอะ โอเคครับสำรวจกันเลย เดินไปครับวันนี้ฟาร์มของยาวๆครับพูดคุยกันไป ก็จะไม่ตัดไม่เร่งนะครับคลิปนี้ผมจะพูดแบบยาวๆเลยนะครับผมไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า อาจจะมีตัดบ้างครับบางตอนก็ไม่ไหวจริงๆนะ ที่แบบไม่มีอะไรพูดจริงเฮ้ยนี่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 ตัวอะไรเอ่ย ตัวอย่างด้วงครับมีด้วงแล้วจีเจอสัตว์อื่นบ้างด้วงเกิดแล้ว ก็ไม่ค่อยได้เจอสัตว์อะไรเลยนะครับผม เจอแต่วัววัวแล้วก็ปลาทั้งหลายแหละส่วนใหญ่ไม่ใช่ปลาอะไรเลยนั่นนะมีแต่ปลาพวกนั้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร เฮ้ย หิ่งห้อยหิ่งห้อยหิ่งห้อยตูดมันเรืองแสงหิ่งห้อยครับหิ่งห้อย part นี้ part อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็น part แบบมาดูสัตว์อ่ะไม่ได้มาหาของอ่ะ เออ part มาดูสัตว์อย่างเดียวปะเนี่ยอยากไปสำรวจในถ้ำจังเลย ขอลองแป๊บนะ โอเคได้ยินแล้วไม่เอาแล้วไม่สำรวจแล้วขอโทษครับขอโทษขอโทษ โอ้ยเจอถ่านครับเก็บไป ถามว่าไปทำอะไรไม่รู้อะ เอาถ่านไปทำอะไรเฮ้ย เสือดำ ว้าวเจอเสือดำครับผมโอ้ย อะไรอ่ะ ไม่อยากไปขุดเลยเหล็กอะรู้ว่าเหล็กตอนนี้ขาดแคลนแต่ว่ามันอันตรายครับลงถ้ำตอนนี้ อ่าไม่ขุดแล้วมั้งถ่านอะเดี๋ยวในนี้ มีอะไรมา ไม่มีหรอมั้ง มาหาดอกไม้นี่ยากนะ อืม ผมก็คิดหาคลิปจนทำจนได้คลิปเนี้ย ตอนแรกกะเลย เฮ้ยวันนี้กูไม่ถ่ายแล้ว กูจะไม่ถ่ายแล้ว เออ เรียนมาแบบ โอ้ทั้งวันเลยนะฮะผม โอ้ยเสือ มันกัดแล้วแน่ฮะ ขอยิงก่อน อืม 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 กู กูจะโดนไหมเนี่ย เสืออะไรดอบหนังวัวกับ กับเนื้อวัววะ วัด เสือดอมหนังวัว เฮ้ย ปืนครับผม ยังไม่มีกระสุนนะ แต่ว่า โอ้โห นอเจอของดีแล้ว แต่ว่ายังไม่ดีที่สุดก็เหอะ ก็เป็นปืนธรรมดาครับผม มันมันนี่แรงถ้าพวกเนี้ยเท่าปืนที่ผมใช้อยู่เนี่ย เออ มันค่อนข้างที่จะแรงน้อยกว่านะฮะ ก็ ทำไมกูไม่เจอดอกไม้เลยวะ เฮ้ย โอ้ทำยักษ์ครับทำเอ้ยทำยักษ์ว่ะ เอ้ย ลงเหว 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 แล้วถ้ากูเล่นมุกนี้กูจะโดน โดนเหลืองไหม นี่เมื่อเธอบอกว่าเธอ ครั้งแรกของเธอ ครั้งแรกจริงๆครับผม ไปครับผม ตรงนู้นมี ซากปรักหักพัง
อย่างเดียวไง
ไม่เจอดอกไม้เลย ดอกไม้สีขาว เอ้ย ดอกไม้สีขาวทำจากผงกระดูกนี่ว่ะ โอ้โหกูก็ กว่าจะคิดได้ไอ้ขวาน กว่าจะคิดได้ โอ้ย กูก็เดินมาสักไกลเลย ไม่เป็นไรครับ ถือว่า ออกสำรวจและเปิดแมปนะ โอ้ย ปืนอีกแล้วอ่ะ โอ้ย กล้องโฟโต้ จีแยม อ่ำติดติด อ่ะ ไปสำรวจด้านบนบ้านนั้นกันนะฮะ เฮ้ย ไม่มีไม่คราฟ jetpack แล้วมันแบบใช้ชีวิตลำบากจังเลยวะ แบบมันทำอะไรยากอ่ะ มันไปไหนยาก เพื่อความสมจริงอ่ะ ผมก็เลยไม่ craft jetpack มา อยาก craft อ่ะ ไม่รู้ว่าเสียงตอนนี้เสียงฝนมันจะเข้าไมค์หรือเปล่านะ ตอนนี้ฝนตกเลย เฮ้ย มีอะไร ขนมปัง เฮ้ย magazine ใส่ได้เปล่าวะ เออ นี่แหละประเด็น อะไรเอ้ยยาวอะแอตาซิน แอตาซินเป็นถังน้ำมันใส่ได้ไหมเดี๋ยวลองนี้ ได้ไหม ไม่ได้ครับผม กด R ก็แล้วไม่ได้นะ เฮ้ยเจอทางถนนอีกแล้ว ผมว่าผมเดินมาไกลแล้วเนี่ยก็ยังไม่เจออะไรเลย นี่กี่โมงแล้วอะอุ้ยเย็นแล้วนะ มาถึงในในโลกนี้ครับเย็นแล้ว เดินทางมาไกลแล้วเนี่ยเปิดแมปแบบไกลมาก อยากเจอแบบหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มากว่ะเผื่อจะทำฟาร์มเหล็กกับเขาได้ แล้วกูจะเอา เอ็น พี ซี มายังไง เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ซอมบี้ตากแห้ง เดี๋ยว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 อุปกรณ์กูอยู่ไหนอุปกรณ์อุปกรณ์ปะโถเอ้ยไม่มีพลั่วแบบธรรมดากับเขาเลย อืม อืม อืมคุณมาก่อน ไม่มีพลั่วธรรมดาเฮ้ยซอมบี้ตากแห้งว่ะครับตอนแรกตกใจนึกว่าซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้ตากแห้ง คนคนคนได้ไหมคนไม่ได้เลยครับตัวเก็บไปประดับที่บ้านเฮ้ยเฮ้ยชอบชอบชอบว่ะ ไอ้เลกับไม้เบสบอลอีกแล้วโอ้เบื่อว่ะเฮ้ยวัคซีนวัคซีน ชีโนแวคใช่ไหมเนี่ยฉีดไปจะตายไปเออเฮ้ยโน่นโน่นโน่นอีกโน่นอีกโน่นอีก คลิปนี้กูว่าทำอะไรวะ เออ หาดอกไม้เอ้ยกูต้องหาแล้วนี่หว่าปลาหมึก กูก็โง่เนาะกูเนี่ย นี่ก็ขนแกะสีดำไม่ไม่ใช่สีดำสีเทาอ่อนนะ เฮ้ย ก็คือจะหมดแล้วไงถ้าไปหาของก็ทำไม่ค่อยได้ด้วย หมดมุก ที่จะเล่นแล้ว เออมียา กล้องนี้ไม่ต้องเก็บแล้วเพราะมันใช้อะไรไม่ค่อยได้อะอืมไอ้นี่อ่ะยังใช้ประโยชน์ได้ครับผมเอาไปล้อม บ้านเรานะ แล้วแม่ง ฟังก์ชันมันเหมือนแบบ อืมเฮ้ย หมู่บ้านปะ เออไม่น่าใช่ ฟังก์ชันมันเหมือนแบบ อืม เหมือนเหมือนอะไรกูจะพูดอะไรวะเก็บ เหมือนใยแมงมุมอะเออเหมือนใยแมงมุมอะครับผม มันจะแบบค่อยๆใช้แล้วค่อยทำ damage อะเออทรายที่ทิ้งไปหินนี่ทิ้งไปอันนี้ทิ้งไปคอนกรีตทิ้ง ไปคอนกรีตทิ้งไป อามกรวดเก็บไว้ดีไหมกิ่งไม้ทิ้งไปใยแมงมุมทิ้งไป นี่ทิ้งไป gunpowder เก็บไว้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  อืมไม่มีอะไรละ ก็นอนกันครับเดี๋ยวพวกมันเกิดนะ ปึ๊บ กลาง นอน คลิปนี้ยาวๆครับผมก็สิบสี่นาทีแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ทำหาเหวอะไรเลย ยังไม่ทำหาเหวอะไรเลยสิบสี่นาทีแล้ว โอ้ยแหลกเลย โหลดแหละโหลดผีเหรอ เฮ้ โอเคใส่กระเป๋าไปไปสำรวจครับมันบ้านใกล้ชิดกันสองอันนะครับมันน่า น่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญนะฮะผมที่บ้านใกล้กันสองหลังนะฮะ กูเจอบ้านซ้อนกันสองหลังมาแล้วนะครับก็สิ่งพวกนี้ก็ ไม่น่าใช่เรื่องแปลกสำหรับเราก็ของกากๆเหมือนเดิม Watcher ผมเริ่มสงสัยแล้วเนี่ยผมมาอัดทำไมวะเออ ไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่เจอหมู่บ้านไม่เจออะไรไม่มีแม้แต่สัตว์สปอน เฮ้ย กูมาทำไมวะเนี่ยเออ ว่าจะมาหาของดีๆสักหน่อยเพื่อจะเฮ้ยเฮ้ยเชียเชียอะไรเชียอะไรเชียอะไรสัตว์ยิบยิบจิ้ว อะไรอะไรใครตะโกนใครตะโกนอะไร ไปแล้วบาย ไม่อยากยุ่งด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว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 จ้าไปแล้วจ้าไม่ยุ่งแล้ว อะไร ก็ไม่รู้นะ ไหลไปสิไหลไป หลบดรอปดรอปเหล็กด้วย มาทำอะไรคลิปนี้ ถามตัวเองเรื่อยๆครับมาทำอะไร มาทำไม กลับดีกว่า เหมือน เหมือนจะได้คอนเทนต์แหละ เดินทางปกติโดย ไม่มีอะไร ก็เจอวัวอีกแล้วครับ ไม่เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลยผมว่าผมเดินมาไกลแล้วก็อยากเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี สัก หมู่บ้านหนึ่งแล้วกันนะเออ อยากได้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับผมมันอาจจะเจอแมวนะ อ่ำปืนอีกแล้ว <laughs> คือผมพูดแล้วปืนอีกแล้วเออมันเริ่มเบื่อแล้วว่ะ กูเบื่อของจากพวกนี้อย่างเลยมันแบบมัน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  มันค่อนข้างที่จะกากแล้วฮะก็ ซอมบี้ครับผม รูปถ่าย Photoshop ก็มีสปาร์ตัน ไม่มีอะไรครับเก็บไอ้นี่มาครับผมเอาไปประดับตกแต่งที่บ้านเรานะ เออเอาให้เหมือนแบบรังหนีซอมบี้มากที่สุด อะไรวะน่ะ บ้านเหรอ ตึกอพาร์ตเมนต์ อ๋อเป็นเหมือนร้านสะดวกซื้อครับผม ไอ้นี่มีเครื่องคิดเงินด้วย นี่มัน บ้าเกิดในบ้าน โอ้ในบ้านมียาครับผม เก็บมานะเผื่อที่ใช้เป็นต้านทานโรคอะไรได้ครับผม มีไฟมีของมันไม่ค่อยมีของว่ะหรือว่าเป็นเพราะพวกนี้ทำให้แบบ เบื่อน้ำแล้วไม่อยากเก็บแล้วไม่เก็บครับผม เฮ้ย เอ้ยนกเฮ้ยนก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  เฮ้ยบอลนี่ยังจำเป็น เอาไปคาบของได้ครับ เฮ้ยกระต่ายน้องต่าย ก็กลับดีกว่านะฮะ ไม่มีอะไรแล้ว โอเคเอ้ยหนูแฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์น้องหนูแฮมสเตอร์อยู่นิ่งๆฉันขอถ่ายภาพนายหน่อยใจเย็นใจเย็นนายเอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ ย่อสามสองหนึ่งมองหน้า แชะ สวยงาม กลับครับ ไม่มีอะไรแล้ว เดินมาสำรวจทางระยะไกลนะครับผม ก็ <laughs> คิดคิดว่าคลิปนี้มีอะไรอ่ะเออไม่มีอะไรแล้วเออ ถ้าผมลงไปหา เพชรหาเหมืองอีกก็จะคลิปมันก็จะเหมือนเดิมๆนะที่ผมตัดไปครั้งที่แล้วนะ เออมาเดินสำรวจก็อาจจะซ้ำอีกแล้วเนี่ยเออซ้ำอีกแล้วเนี่ยเดินสำรวจเนี่ย มอดมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอะหรือ แล้วผมหาลงมอดเพิ่มแล้วกันนะฮะผม ยาวัดก้ายา เดี๋ยวเส้นใยเนี่ยแบบ มันต้องใช้อะเออเส้นใยมันต้องใช้ขุดแม่งเลย บ้านนี้เราก็ไม่ได้ใช้มันอยู่แล้วนะครับผมก็ ผิดหวังว่าจะจะมาหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี สักหน่อยก็ไม่เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี สักหลังเลย อืมเจอแต่บ้านร้างอะหรือว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มันหาไม่ได้อีกแล้ววะ ผมก็ไม่ได้ศึกษามอดนี้ด้วยเจอแต่พวกซอมบี้แบบโหดๆกันทั้งนั้นเลย แล้วของบางอย่างที่จะทำให้กูจบซีรีส์เนี่ยก็หายากแต่ละอันหายากครับยากมาก อืมใช้คำว่ายากมากเลยนะฮะ โอ้ยบ่นไปครับบ่นบ่นคลิปนี้คลิปนี้บ่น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 กับคอมที่สเปคกากๆนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นคุณลุง นะนะคอมผล คอมคอนผลด้วยคอนผล คอมผมก็เข้าขั้น คุณทวดได้แล้วมั้ง คุณทวดคุณลุงคุณแก่คุณย่าคุณตาคุณยาย มีโอกาสเอาไปตัง โอกาสว่ะโอกาสโอกาส ช่วงนี้ลิ้นพันบ่อยอย่างวะเฮ้ย คลิปที่แล้วก็ลิ้นพันบ่อย คลิปนี้ก็จะมาพันอีกแล้วเหรอ เออ อ้าวเก็บของไปได้ละ ทิ้งทรายไป มีกระเป๋าสองใบก็น่าจะดีนะหรือจะค้ากระเป๋าไปอีกอันดี เจอแต่ซากปรักหักพังนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยครับแต่ว่าของ ที่ผมต้องคราฟอะมันต้องหาเอาอย่างเดียวครับมันคราฟไม่ได้อะผมว่ามันน่าจะมีแบบปราสาทแน่เลยเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆอะ ผมว่างั้นนะ จะเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะแล้วก็จะมีของให้เราอยู่นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นเลย ก็ คลิปนี้ผม เดินไปคุยกันไปครับคลิปนี้ขอชิวๆสักคลิปมั่งครับเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเราก็แบบจริงจังกันมาหลายคลิปแล้วนะก็แบบโอ้โหสู้กับซอมบี้มั่งทำฟาร์มจริงจัง ลง dungeon ลงอะไรเยอะแยะนะครับผมลงนรกเนี่ยแต่ทุกวันนี้ก็เหมือนเอ้ย อุ้ยเฮียเฮียตัวนี้ตีแรงมากกูเจอแล้ว โอ้โหเหมือนแท้งเลยว่ะ เออใครใครใครเคยเล่น Left four Dead บ้างครับผม เหมือนคล้ายๆ แท้งเลยนะ เออแต่มันแค่ตัวเล็กกว่าเท่านั้นเอง กับใส่เกราะ นี่จะเหมือนเนมิซิสวะเอ้ยคล้ายๆอยู่นะเนมิซิสอะ ไอ้นี่อะไรเนี่ย ครึ่งหลังอีกแล้ว ก็น่าจะเดินทางกลับนานครับเพราะเราเดินมาไกลอยู่นะ เฮ้ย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 นายยังไงเราอะยังไงเราอะ โอ้ ยังไงเราอะอยู่ๆก็เดินมานะเราน่ะ อันแน่ อยากเป็นเหมือนเพื่อนนายไหม ก็รู้แล้วเพื่อนมันโดนไล่ตายแล้วครับผม ข่าวตามข่าวแล้วแหละเออไม่พูดไม่พูดไม่พูดดีกว่า โอเค ก็กลับบ้านนะครับผม สรุปวันนี้กูได้อะไรบ้าง นอกจากเดินหาของและเดินเสียพลังชีวิตไปเปล่าๆ เออดึกแล้วง่วงนอนเนี่ยเออ เฮ้ย อุ้ยเชี่ยเสือแน่เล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 ย เสือแน่เสือแน่ครับเสือแน่ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยกูเดินมาไกลจากบ้านเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เมื่อไหร่จะถึง ฮึบฮึบฮึบโอ้ มันไม่นานตรงไหนหรอกนานอีกตรงข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ย ผมมาถึงแล้วตรงเนี้ยเออจำได้ตรงเนี้ยบ้านเรา ชึบ ไลฟ์ดีไหมเออผมว่าจะกลับมาไลฟ์ Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะ ครับผมแต่ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่านะ ก็ไม่อยากไลฟ์อ่ะมันไม่มีคนดูเสียใจ คลิปที่แล้วที่ลงไปวัน อังคารวันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิ เมื่อลงไปวันอังคารก็คนดูน้อยลง คลิปแรกแม่งคนดูสี่สิบกว่าคน ทุกวันนี้เหลือไอ้เหี้ยเกือบจะไม่ถึงห้าคนแล้ว โอ้โหเสียใจ โอเคครับถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว การเดินทางที่แสนคะฤโหดของเรานะ ได้ยาได้ปืนได้อะไรมาเยอะแยะเลย ก็วางซากซอมบี้ตรงไหนดี ซากซอมบี้ตากแห้งครับผม ก็ อืม ตรงใกล้ๆชายหาดไปเลยครับผม อีกตัวมาเพื่อนกันตั้งข้างๆกันเลย ไข่มันคนคิดด้วยไอ้เหี้ยแบบโอ้โหซากซอมบี้ว่ะ ก็เดี๋ยวผมจัดของที่หลังแล้วกันนะครับผมก็ถ้าจัดอีกก็น่าจะนานนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบนาทีได้แล้วมั้งเนี่ย เออถ่ายหลายเช็คเฮ้ยถ่ายหลายช็อตได้เกินเลย ก็ไปปิดคลิปแบบหล่อๆเท่ๆดีกว่าครับผมก็ ถือดาบคาตานะแบบหล่อๆเลย เฮ้ย ไม่ได้สิ กูต้องถือค้อนข้างด้วย มา โอ้ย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 ค้อนหล่นค้อนหล่น นี่ไง เป็นไง โคตรเท่ เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คนดูน้อยลงนะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม คนดูน้อยลงก็แบบรู้สึกท้อ แต่ว่ากูจะอัดต่อไปแหละ เออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาได้ไง เดี๋ยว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  ก็ยุคโควิดอย่าลืมใส่แมสและล้างมือด้วยกันด้วยนะครับผม ก็ ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผมโอ้ยมึงมาได้ไงเนี่ย มึงมาได้ไง ไปเลยนะ ชิว